สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็พาทุกท่านออกมาเดินเล่นนะครับผม ไม่รู้จะไปไหนเนาะครับผม เลยพาทุกท่านมาเดินเล่น ไปเรื่อยๆครับผมตามทางครับผม หาที่จุดหมายก็ไม่มีครับผม เลยพาทุกท่านได้ออกมาเดินเล่น นอกหมู่บ้านสักหน่อยเนาะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน สถานที่ครับผม ตอนนี้ก็ลมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับผม เหมือนกับ ลมหนาวจะเข้ามาอย่างไงเนาะครับผม มาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะครับผม อยู่แต่กับ ท้องไร่ท้องนาเนาะครับผมอันนี้คือเส้นทางออกทุ่งนะครับผมออกไร่ออกนาครับผมเป็นคอนกรีตกันแล้วครับผม เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็น ทางยางมะตอยเนาะครับผม นี่แหละครับผมลมมาเนาะครับผม ลมมาเข้าสวยๆก็เป็นแบบนี้แหละครับผมเขาจะล้มครับผม ก็ยังไม่ ออกรวงเลยครับผมเขาก็จะล้มอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าเจอลมเนาะครับผม ลมก็แรงด้วยครับผม ข้าวก็สวยด้วยเนาะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับผม ที่เดินไปโดยไม่มีจุดหมายครับผม เดินไปตามทางดู ต้นข้าวหรือว่า สูดกับบรรยากาศเย็นๆพร้อมกับลมนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ร่มรื่นเย็นสบายครับผม เส้นทางตามบ้านนอกเราก็แบบนี้แหละครับผมตามชนบทนะครับผม ก็ ถือว่าดีอยู่ครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ แวะเวียนเข้ามาส่งกำลังใจให้ครับผม ผมก็จะได้ขอลงเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ผมก็ขอ สวัสดีครับผม พบเจอกันใหม่ครับผม